เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา สายบุญสุรินทร์นิวส์พร้อมด้วยสมาคมอัสดิน ได้เป็นสะพานบุญร่วมส่งมอบสิ่งของ ขนม และเครื่องดื่มต่างๆ ให้กับนักเรียนในกิจกรรมกีฬาภายในโรงเรียน ครั้งนี้ไม่เพียงแค่ขนมเท่านั้น แต่ยังมีไอติมเย็นๆ น้ำหวานสดชื่น รวมถึงชาเย็น ชาเขียว และกาแฟเย็น ที่ช่วยเติมเต็มรอยยิ้ม และคลายร้อนให้น้องๆ หลังจากลงสนามแข่งขันกีฬา เด็กๆ ต่างดีใจ วิ่งมารับขนมและเครื่องดื่มด้วยแววตาเป็นประกาย รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเต็มไปทั่วบริเวณ บรรยากาศอบอุ่น สดใส เต็มไปด้วยความสุขที่ยากจะลืม ทุกการแบ่งปันคือการเสริมกำลังใจให้เยาวชน และเป็นพลังบุญที่งดงามเชื่อมโยงหัวใจของทุกคนเข้าด้วยกัน เลขบุญที่ฝากไว้พิจารณา 650 26 50 384 33 34 84 สายบุญสุรินทร์นิวส์ สมาคมอัสดิน พร้อมเป็นสะพานบุญ เติมรอยยิ้มและสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆ ต่อไป